So you and I are healing. My head just in this spinning. Undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call you. Try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on for listening. Don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken.
โอ้โห คุณมิกนี่ขยันนะครับ ปิดเทอมแล้วยังมาช่วยงานที่ร้านอีก
โอ้ยเปล่าหรอกครับ เมื่อวานน่ะมิกทำแจกันคุณแม่แตกครับ คุณแม่ก็เลยให้มาทำงานใช้หนี้
พี่สกลผมมาอยู่สภาพเนี้ย
ฉันเนี่ยไปแก้ผ้ารำแก้บนขอให้กูรักหายดิพอรำแก้บนเสร็จปั๊บจะใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าดันหายอีกดูเอา เนี่ยพอให้โป่งช่วยหายโป่งนั้นหาไม่เจอก็เลยต้องมาสภาพแบบเนี้ยโอ้โหอายชาวบ้านเขาจังกลัวชาวบ้านจะเห็นมหากาพย์ภาพยนตร์ของฉันน่ะดิ
อ๋อ ลูกโป่งรู้แล้วครับ ใครเอาเสื้อพี่สกลไป
เฮ้ยใครวะ
ลูกโป่งเองครับ ใส่เป้ไว้แล้วลืม
พี่ลูกโป่งครับ แล้วนี่ไม่ได้รำแก้บนด้วยเหรอครับ
อ๋อเปล่าครับ พี่ลูกโป่งอะบนอย่างอื่นไว้ครับ บนว่าจะอดข้าวอดน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้โหแล้วจะไหวหรือโป่ง
โอ้สบายมากครับ นี่ก็อดมาได้สองชั่วโมงแล้วครับ ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ เฮ้ย ลูกโป่งล้อเล่นนะครับแหม ทำได้แน่นอนครับสบายมาก แค่อดข้าวอดน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะไปยากอะไร
เด็กๆ กินข้าวกันหรือยัง อย่าเพิ่งกินนะ นี่ฉันมีของกินมาเยอะแยะเลย มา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 เข้ามาข้างใน นี่
ดีด้วยที่ฉันน่ะแค่แก้ผ้ารำแก้บนว้าวหวาน อ่า กินเพียบเลย
ฮะ
มีอะไรกินบ้างครับคุณนายครับ
มีกระเพาะปลา
โอ้ย
มีข้าวหน้าไก่ มีผัดไทยประตูผี มีผัดหมี่ เยาวราช
ทำไมของเยอะแยะแบบนี้ครับ
อ๋อพอดีลูกค้าของคุณยายนะลูกเขาเอาไปเยี่ยมนะรักแต่นะรักกินไม่หมดคุณยายก็เลยเอามานี่ไงมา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 นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยขอบคุณครับ
อะไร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 แกแก้บนอยู่ไหมเหรอห้ามกินถึงตาฉันบ้างแหละไอ้น้องตายนั่งเลยนั่ง sit down sit down นายครับเปิดกินได้เลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลยเอาเลยจะเอาอะไรเลือกเอา
ไป ปั๊บปั๊บปั๊บฟับผัดไทยประตูผี ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไม่ใช่ผีธรรมดาเลยผีกระสือด้วยเว้ยเฮ้ย
ทำไมอะครับ
เอ้าก็กุ้งมันมีแต่หัว
โอ้ยนี่
โอ้ยไอ้ปองเอ้ยไม่อยากจะบรรยายไอ้ปองทันทีนะที่เส้นนุ่มๆนะแตะเข้าไปในลิ้นนะ เหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้ แหม อันนี้ข้าวหน้าไก่ไหมคุณนาย
ใช่ใช่
ต้องชิมต้องชิม แค่ไก่แตะเข้าไปในลิ้นนะ ความนุ่มของมันในป่องเอ้ยไม่ต้องเคี้ยวเสียงไก่แตกอยู่ในลิ้นเสียงนั้นแชะแชะแชะ ไอ้โป่ง
เออโอ้ยทำไมไม่มานั่งกินมามามาตรงนี้มา
ไอ้โป่งมันกินไม่ได้คุณนายครับมันบนเอาไว้ว่าจะอดข้าวอดน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอ้าตายแล้ว ทำไมบนแบบนี้ล่ะมันอันตรายนะ
ไม่เป็นไรครับลูกโป่งอดทนได้ครับขออย่างเงี้ยมันอยู่ที่ใจครับ
อืมอยู่ที่ใจ
ใจ
นั้นมาว่ากันต่อไปที่กระเพาะปลากันเลยดีกว่าคุณผู้ชมอืม อืม สิ่งไม่ย้าวยวนอาจารย์แล้วเกิดคุณผู้ชม อืม หิววะเนี่ยมันจะจะจะแย่วะหิวหิว ไม่ใช่กระเพาะปลาธรรมดา รสชาติมันอยู่ในสวรรค์แอะแอะ
พี่สกลเลิกพูดเถอะครับลูกโป่งไม่เชื่อหรอกของอย่างเงี้ยมันต้องลองชิมพิสูจน์เอง
นี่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 บนอยู่ห้ามนั่งนั่งนั่งเขาเรื่องแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกครับพรุ่งนี้เขาแก้บนใหม่ก็ได้วันนี้ขอชิมก่อนอยากรู้ว่ารสชาติมันจะดีขนาดไหนเหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆหรือเปล่า
ลองได้เลื่อนนัดเจ้าแม่ตะเคียนแบบนี้จะเหลืออะไรให้กินไหมเนี่ยไอ้ปอง ไอ้สังเวชเฮ้ยบ้า โอ้โห ปอง ไอ้ปองกินเสร็จแล้วก็ลุก เสร็จแล้วก็ลุก เสร็จแล้วก็ลุก
อะไรนะครับ
กินเสร็จแล้วก็ลุกโอ้ย ลุกโอ้โห
ลุก
พี่สกลครับ
ครับผม
คุณแม่ฝากสมุดบัญชีมาให้ครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
เออพี่สกลครับแล้วพี่ลูกโป่งครับได้เริ่มแก้บนบ้างหรือยังครับเนี่ย
อ๋อนี่ก็อดไปได้ตั้งแปดชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย
ฮะอดข้าวอดน้ำมาแปดชั่วโมงแล้วครับ
ครับ
พี่จะเป็นไงบ้างครับ
เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
พี่ลูกโป่งครับทำไมอยู่ตรงนั้นนะครับ
พี่ลูกโป่งพยายามไม่ขยับร่างกายครับจะได้ไม่หิว
โอ้โห นี่ไอ้โป่งฉันก็บอกแกแล้วว่าถ้าแกอดข้าวอดน้ำตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยป่านนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตั้งนานแล้ว
แล้วใครล่ะครับที่บอกว่ากระเพาะปลาเนี่ยรสชาติเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
นี่ฉันก็พูดไปตามรสชาติไอ้งาม
สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
พี่ปิ้งครับ ถึงอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
อ๋อพอดีแฟนคลับพี่ซื้อมาฝากครับกินด้วยกันสิครับ
อีกแล้วเหรอครับโอ้เมื่อวานน่ะ ก็แก้บนแตกเพราะคุณนายทีแล้ว นี่วันนี้ต้องมาแก้บนแตกเพราะแฟนคลับพี่พีชอีกเหรอครับเนี่ย
นี่นี่ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวฉันกินกันเบาๆแกอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ไปนะเดี๋ยวฉันจะไม่ส่งเสียงไม่เอะอะโคมคามอะไร โอเคไหมโอเคกิน
โอ้คุณพี่ทำเสียงขนาดนี้บรรยายดีกว่าครับ
โอเคโอเคเงียบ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 ไอ้น้องเอาแบบเงียบเงียบ โอ้ยมาแล้ว นี่ไก่ที่เราต่อให้น้ำใหญ่ขนาดนี้เฮ้ย
ดมกินเลยครับกินนี่หอมมากเลยครับหอมไม่ยันท้ายซอยเลย
โอ้ย ขอโทษนะขอโทษไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงจ๊ะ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 เออโอเคโอเค โอเคนะโอเคโอเค โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค ไอ้บ้าบ้าแล้วเฮ้ยมาไงวะเฮ้ย
ลูกโป่งไม่ไหวแล้วลูกโป่งหิวมากลูกโป่ง
ลูกโป่งฟังฟังลูกโป่งอดทนไว้อดทนไว้อุตส่าห์อดทนมาตั้งแปดชั่วโมงแล้วนะถ้ากินตอนนี้เริ่มต้นใหม่เลยนะ
ลูกโป่งไม่ไหวแล้วลูกโป่งหิว
พี่ลูกโป่งครับทำไงดีครับพี่ลูกโป่งข้างเรา
ไม่ต้องห่วงครับ
ยังไงวันนี้พี่สักคนจะต้องทำให้โป่งเนี่ยแก้บนสำเร็จได้แน่นอน
โอ้โหแรงเยอะ
ใหญ่อะ ไอ้บอลลูกบอลลูกบอลเอว โอ้พี่คนครับทำไงครับเนี่ยข้ามใหญ่แล้วครับเออพี่คนว่าไปแจ้งกรมป่าไม้เอาลูกดอกมายิงมันดีไหมครับ
โอ้คนนะครับไม่ใช่ช้างตกมันปัญญาอ่อนนะพี่
ไอ้ไอ้โป่งโป่งไอ้น้องทนไม่ทนทนหน่อยนี่อดทนมาได้หลายชั่วโมงแล้วอดทนนิดนึงนะอีกนิดเดียวจะครบแล้วโป่งทนอดทนไอ้โป่งอดทน
โอเคครับลูกโป่งจะอดทนครับ
ใจเย็นนะครับพี่ลูกโป่งครับตอนนี้ไม่มีอาหารเหลือแล้วครับอดทนให้ได้ครับอดทนไว้
หายใจลึกๆหายใจเข้าพุทหายใจออกพฤหัส
เฮ้ยพุทและโทครับโทรหาใครเราไม่มีการ์ดเฮ้ย
พี่ลูกโป่งครับ พี่ลูกโป่งผมฝากขนมปังสังขยาไปให้น้องบอลลูนหน่อยสิครับ
ครับ
นี่ซื้อมาแล้วร้อนกลิ่นกำลังหอมเลยครับ
ไอ้ทนไม่ไหวแล้ววะ ไอ้ยา ไอ้โป่งไอ้น้องโป่งใจเย็นพี่แป๊ะพี่แป๊ะโอ้โหไอ้รุ่นไอ้รุ่น พี่ลูกโป่งเป็นไรครับไอ้โป่งมันโมโหหิวอย่าไปยุ่งกับมันครับ อาหารต้องการสารอาหาร ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเลยไอ้โป่งมีสติหน่อยดิวะเฮ้ย
เออ ถ้ามันทรมานมากขนาดนี้คราวหลังก็อย่าบนดิ
เออนี่ถ้าบังคับใจตัวเองไม่ได้ห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้วแกจะบนทำไมวะ ไหนแกบนตอนแรกแกบอกแกจะทำเพื่อคุณรักไง แต่ตอนนี้ทำไมทำไม่ได้ นี่ถ้าเกิดคุณรักก็เป็นอะไรไปนะฉันจะโทษแก ไอ้พีท แกเชือก
เฮ้ยพี่สกลครับพี่
ไม่เป็นไรครับน้องมิก คนเราจะห้ามใจตัวเองไม่ได้บังคับใจตัวเองไม่ได้ แล้วใครจะบังคับมันได้ล่ะครับ
โอเคครับลูกโป่งอดทนให้ได้พี่ๆครับไม่ต้องแกะเชือกครับ ลูกโป่งอดทนให้ได้ครับลูกโป่งจะอดอาหาร
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเกิดปัญหานะ นิ่งไง นิ่งไง
แต่ก็น่านับถือน้ำใจลูกโป่งนะครับคนอ้วนๆกินเยอะๆแบบนี้ต้องมาอดอาหารตั้งหลายชั่วโมง เอาเป็นว่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่อ่ะอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเลย
ใช่ครับพี่ลูกโป่งครับตอนนี้พี่ลูกโป่งต้องสู้ไว้ก่อนนะครับ สู้ๆนะครับ เฮ้ยทุกคนครับพี่ลูกโป่งเป็นลม
ไอ้โป่งไอ้โป่งเป็นลมไอ้โป่งเป็นลมเมาถูเมาเฮ้ย
เสียงปรบมือกับแม่น้อง
เข้าสู่ช่วงพิธีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เลยดีกว่านะครับ
แล้วเด็กๆใส่ชุดไทยแล้วครับพี่
เตรียมไว้แล้ว เด็กๆ
に残るその苦みが傷をこじ開ける。流し込め今セルロイドの夢を塞がる傷跡に思いの途中。ずれ始めたリズムの中乱れ踊るメロディー。